สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ Gadget 365 Day ครับ ก็มีสินค้าใหม่มารีวิว มาเปิดกล่องให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูกันนะครับ สินค้าตัวนี้ก็คืออาจจะเป็น สินค้าในยุคนี้เลยครับ ช่วงนี้นี่ไวรัสโคโรนาเนี่ยค่อนข้างจะระบาดกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปืนพ่นสเปรย์นาโนครับผม หรือว่าทางกล่องเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า Nano Spray Machine ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น K5 ครับ ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเลย เดี๋ยวจะดูตัวกล่องนะฮะ ดูดีเลยครับ สเปค Nano Spray Machine ครับ K5 น้ำหนัก 540 กรัมครับ ใช้ไฟ 10 วัตต์ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 380 ml ครับ โอ้ย ขอโทษทีครับ ความจุอยู่ที่ 380 ml ครับ ความจุของตัวแอลกอฮอล์นะครับในโถมัน แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมครับผม ชาร์จไฟ DC V5 1A ครับผม ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวผมแกะเริ่มกันเลยว่า สิ่งที่ได้มากับตัวนี้จะมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ได้มานะครับสำหรับตัวนี้เปิดมาแล้วก็จะเจอนี่ครับ ตัวเครื่อง โอ้ดูดีเลยครับ สวยเลยนะตัวนี้ผมว่า ดู มาตรฐานแล้วก็ ดูสะอาดสะอาด ด้านหน้าก็จะเป็นตัว แสงอินฟราเรดด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับหัวมัน ตัวเครื่องให้มาแล้วก็จะมี ด้านนี้จะบอกแค่ว่าชาร์จ low แล้วก็ high ชาร์จนี่คือเวลาเสียบชาร์จนะครับ ตัวนี้จะมีสายให้ เดี๋ยวผมค่อยๆเอาออกมา สายชาร์จจะเป็นชาร์จแบบ USB นะครับตัวนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น Type C ครับผม ก็เสียบชาร์จกับปลั๊ก USB ทั่วไป อะแดปเตอร์ USB ทั่วไปได้เลย แล้วก็ อีกอันหนึ่งวันนี้ที่ได้มากับตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ตัว ขวดจุแอลกอฮอล์ครับ ขนาด 380 ml นะครับ ตัวนี้ เวลาประกอบก็จะใส่เข้าไปกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แอลกอฮอล์แล้วก็ฉีดให้ดูเลย หลักๆก็คือสายชาร์จเสียบกับ USB ได้ มีตัวเครื่องนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวขวดแอลกอฮอล์นะครับ manual เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นภาษา มีแต่ภาษาอังกฤษครับตัวนี้ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะใช้งานง่ายมาก อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาแอลกอฮอล์ก่อน จะได้มาลองเทใส่ขวดตัวนี้ให้ดูเลยครับผม โอเคครับ เราได้มาแล้วแอลกอฮอล์ตัวนี้จะผมใช้แอลกอฮอล์ 75% ครับของแบรนด์นี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่ดู เทใส่เข้าไปในขวดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวลองเทง่ายๆก็ ลองดูนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เทไม่ยากนะครับ แค่เทใส่ไปเลย ผมเทใส่สักครึ่งหนึ่งละกัน หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ หมุน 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 หมุนให้ตรงล็อกมันนะครับ หมุนตรงล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะพอดีนะฮะ ขนาดมันก็จะพอดีอย่างนี้เลย กด นี่เลยครับ ตัว M ทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ แล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น High มันก็จะแรงกว่าเดิมครับ จะสังเกตว่าละอองนี้มันจะเป็นนาโนเลยนะ มันจะไม่ใช่เหมือนกับพวกฟอกกี้หรือว่าอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำให้กระจายได้ง่ายกว่า หลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะ ในแต่ละวันที่ออกไปทำงานหรือออกไปอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีพวกนี้เลย นาฬิกาสมาร์ทวอทช์กระเป๋าตังค์กุญแจไฟแช็กหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับ หรือว่าแม้กระทั่งเราจะไป เกี่ยวกับพวกรองเท้าหรือว่าใช้ในรถตัวนี้ใช้ได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าน้ำหนักดี ใช้งานง่าย แล้วก็ไม่เป็นน้ำ จะเป็นแค่ละอองครับ กด High ปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะ เหมือนกับเพิ่มระดับ ความแรงในการฉีดสเปรย์ออกมาเป็นนาโนนะครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้เวลาชาร์จง่ายๆ เสียบชาร์จกับตัว power bank ได้ครับ หรือว่าจะเป็น USB ในบ้านก็ได้ ผมจะลองเสียบชาร์จกับ power bank ให้ดู อันนี้ผมใช้ power bank ในการชาร์จนะครับ เวลาชาร์จเสียบเข้าที่ด้าน ล่างตัวนี้จะมีช่องรูชาร์จอยู่ เห็นไหมครับ เสียบเป็น Type C เข้าไปเลย ถ้าโทรศัพท์ใครรุ่นใหม่ๆ ของหัวเว่ยหรือของพวก Android ต่างๆ หรือว่าจะเป็น iPhone ก็จะเป็นตัวชาร์จ Type C หมดแล้ว ตัวนี้เสียบได้เลยครับ เสียบชาร์จแล้วก็เปิด เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นการชาร์จเสร็จตัวนี้น่าจะขึ้นสีน้ำเงินครับว่าเต็มแล้ว หลังจากเต็มแล้วเราก็ออกมาใช้งานได้ ผมว่าตัวนี้ ใช้งานง่ายแล้วก็ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับยุคนี้ สำหรับคนที่อยู่ตามคอนโดต่างๆนะครับ หลักๆที่เราควรจะฉีดเลย นี่ครับลูกบิดประตู ฉีดได้เลย แล้วก็พวก พัสดุต่างๆที่เรารับมาจากเคอรี่หรือว่าจะเป็นแฟลตหรือว่าจะเป็นขนส่งเอกชนต่างๆ อันนี้ได้หมดเลยครับ ลูกบิดนี้ได้ทั้งด้านในและก็ด้านนอกได้หมดเลยนะครับ ตามขอบประตูต่างๆ เพิ่มระดับความแรงได้ โอเคครับ ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครั้งนี้ แล้วก็ตัวนี้ รีวิวสำหรับตัว สเปรย์ Nano K5 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆ แล้วก็ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ